สู่คน สวัสดีพี่ยู สวัสดี AI Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you love พี่น้อง Love love สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจก็ขอบคุณมากค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ Hello คิวฮวง thank you you so much welcome the my house Duangduean thank you. Hello สวัสดีค่ะ คุณเกษตรปฐมพรขอบคุณหลายๆเด้อ สวัสดี2 ล้านดวงใจ6 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ คุณปฐมพร ขอบคุณ6 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ6 ล้านดวงใจ มาต้องอัพให้ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง love love Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you.
ขอบคุณ 2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณสวัสดีค่ะ4 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง4 ล้านดวงใจขอบคุณทั้ง4 ล้านดวงใจคุณเกษตรปฐมพรกะ say hello คิวฮวงได้ยังบ่ทันได้นั่นก็ไปจับมือเพิ่นเด้อไป shake hand จับมือคิวฮวงเด้อบ่ทันได้สวัสดีค่ะ5 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปจับมือ shake hand เพิ่นไปเป็นเพื่อนต่างชาติเพิ่นเด้อพี่น้องเป็นเพื่อนกันไปพุ่นได้กินปลามาพี่ได้กินข้าวขอบคุณหลายๆเด้อ5 ล้านดวงใจพี่น้อง5 ล้านดวงใจสวัสดีค่ะ11 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง11 ล้านดวงใจ love love. Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome the my house Duangduean. Thank you. สวัสดีค่ะเขยลาวพาเที่ยวขอบคุณหลายๆเด้อมาให้กำลังแรงใจพี่น้องใส่กุญแจให้ก่อนสวัสดีค่ะ9 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง9 ล้านดวงใจ Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome the my house Duangduean. Thank you. Love love. สวัสดีค่ะ11 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง11 ล้านดวงใจแล้ว love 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 love. ขอบคุณหลายๆ11 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะเขยลาวพากินพาเที่ยวขอบคุณ11 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆประเด็นใส่กุญแจให้เขามาเด้อ